ทางการกัมพูชาได้ประสานมาว่าจะมีคนไทยส่งตัวกลับในวันนี้ครับ ผ่านทาง ผู้ช่วยทูตตำรวจ ที่ประจำอยู่สถานทูตกัมพูชาสถานทูตไทยประจำประเทศกัมพูชาครับ ว่าวันนี้จะมีส่งคนไทยกลับมาทั้งหมด 162 คน ผมเองก็ได้รับมอบหมายจากท่านพลเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้มากำกับดูแลในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ค้ามนุษย์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับวันนี้ก็มีทางท่านผู้แทนจาก ทหารเรือนาวิกโยธินซึ่งควบคุมดูแลในพื้นที่นะครับฝ่ายปกครองแล้วก็ทางพม.เข้ามาร่วมคัดกรองคัดแยกรวมทั้งทางกองบัญชาการตำรวจภูธร2ซึ่งส่งท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค2ผู้การจังหวัดจันทร์รวมทั้งทีมงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ผมเองก็ได้สั่งการให้ทางปคม.คือศูนย์กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์รวมทั้งกองบัญชาการไซเบอร์เข้ามาร่วมในการคัดกรองคัดแยกในวันนี้ด้วยครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยใน112คนที่มาเนี่ยจะมาจาก3ที่ครับมาจาก ที่โอสมิธช่องจอนแล้วก็ทางเสียมราชครับทั้ง3ส่วนเนี่ยได้มารวมแล้วก็มาส่งให้ทางตม.จันทบุรีนะครับในการเข้าสู่กระบวนการ ในหลักการเนี่ยทั้ง162คนเนี่ยเราจะมีการ ในเรื่องแรกคือดูเรื่องของการเข้าเมืองผิดหรือถูกกฎหมายหรือไม่นะครับในเบื้องต้นเราพบว่าใน112คน มีทั้งหมด92คนครับที่ออกไปประเทศกัมพูชาโดยไม่รับอนุญาตก็คงจะมีการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ เราพบว่าอีก2คนเนี่ยใน112คนเนี่ยใน2คนไม่มีสถานะ ก็เป็นพลเรือนไทยหรือไม่อันนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์สัญชาติต่อไปนะครับ ทั้ง112คนเนี่ยมีหมายจับทั้งหมด6คน8หมาย ในหมายเนี่ยไม่มีทั้งข้อหาเรื่องการฟอกเงิน เรื่องบ่อนออนไลน์เรื่องการพนันเรื่องของการฆ่าร่วมกันฆ่าผู้อื่น ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้มีการ ส่งตัวไปให้กับพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบเรื่องหมายนะครับไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ ในส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะมีการตรวจสอบเรื่องของเคส ID เรื่องของการเปิดบัญชีม้า รวมทั้งการกระทำผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่ยังไม่ได้มีการออกหมายจับเราก็จะมีการตรวจสอบ ว่าบุคคลเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องเบื้องต้นอะไรหรือไม่ซึ่งเบื้องต้นเราพบว่าบางส่วนได้มีการไปรับจ้างเปิดบัญชีม้า นะครับ ให้กับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็คงจะต้องใช้การควบคุมตัวแล้วก็ดำเนินการออกหมายจับในวันนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือเราจะมีการส่งรายชื่อคนเหล่านี้เนี่ยเมื่อกลับสู่ภูมิลำเนาแล้วก็จะมีการตรวจสอบและควบคุมโดยพื้นที่อีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะต้องในช่วงนี้ในสถานการณ์แบบนี้เราควรจะต้องมีการควบคุมอย่างใกล้ชิดสำหรับคนไทยที่เดินทางกลับจากกัมพูชาซึ่งเราเชื่อว่าคนไทยทั้ง112คนนี้น่ามาจาก กลุ่มที่ไปทำงานใน บ่อนการพนันแล้วก็แก๊งสแกมเมอร์นะครับอันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบซึ่งในกระบวนการที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นกระบวนการคัดกรองและคัดแยกเหยื่อ ซึ่งถ้าเราพบว่าใครเป็นผู้เสียหายก็จะมีการช่วยเหลือ หรือถ้าพบว่าใครที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีส่วนนี้ครับ
ทาง162คนนี้ทางกัมพูชาเขาควบคุมตัวไว้ในฐานะผู้กระทำผิดอย่างนั้นไหมครับ
ใช่ครับในฐานะผู้กระทำผิดอาจจะเป็นข้อหาหลบหนีเข้าเมืองหรือทำงานโดยไม่รับอนุญาตนะครับ
ครับ
แต่ทางกัมพูชาไม่ได้แจ้งเรามาว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยกระทำความผิดในข้อหาใด
ข้าม มาที่ด่านบ้านแหลมเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าคนไทยที่ปอยเปตอยากจะกลับแต่ว่ายังไม่ได้กลับทางด่านของลึกยังไม่ได้เปิดอันนี้ก็คนละส่วนกันเลยใช่ไหมครับอันนี้เป็นคนที่เขาควบคุม
คนละส่วนครับคนละส่วนครับ
ในช่วงที่เขาไปอยู่ที่ฝั่งกัมพูชาที่มีเหตุการณ์ยิงปะทะกันเขาได้เล่าบ้างไหมครับว่าเขาเป็นอยู่ยังไงแล้วทางการกัมพูชาเขาดูแลยังไงบ้างไหมครับ
ตอนนี้เรายังไม่ได้ซักถามนะครับเดี๋ยวเราต้องรอกระบวนการซักถามที่เรามีวางแผนไว้นะครับในกระบวนการคัดกรองก่อนที่มีการคัดแยกเหยื่อ ในกระบวนการคัดกรองเนี่ยเราจะมีการสอบถามเรื่องนี้ครับตั้งแต่เรื่องของการถ้าเข้าไปทำงานในแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยเข้าไปทำงานในฐานะอะไร ไปหลอกใครบ้างนะครับและอยู่ที่ไหนจุดไหนที่เป็นที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับ รวมทั้ง การตรวจสอบว่าเขาได้ไปอยู่ที่นั่นมาบ่อยแค่ไหนตอนนี้เราก็จะมีการตรวจสอบครับว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ย มีการเข้าออกประเทศกัมพูชาบ่อยแค่ไหนหรือไปทางฝั่งประเทศพม่าแค่ไหน มีการเข้าเคยมีประวัติเคยเข้าไปทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่นะครับกระบวนการพวกนี้จะทำในช่วงของการคัดกรองครับแล้วเราก็จะทราบว่ากลุ่มคนเหล่านี้ไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรครับ
เราได้เน้นย้ำหรือว่าเป็นการแจ้งเตือนสำหรับคนไทยที่ทราบว่ายังมีบางส่วนก็ยังอยากจะ ไปข้ามไปทำแบบนี้ครับ ให้ต้องระวังยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าท่านก็จะเห็นนะครับว่า ตัวของ แก๊งสแกมเมอร์บางส่วนได้ถูกใช้เป็นที่ตั้งของทางทหารซึ่งทางฝ่ายทหารได้มีการดำเนินการในทางยุทธวิธีไปแล้ว ซึ่งท่านจะเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสและร้ายแรงกับประเทศชาติของเรา ผมเรียนว่าการที่คนไทยไปทำงานนะนอกจากท่านจะถูกประณามว่าเป็นคนไทยขายชาติแล้วโดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ย ท่านอาจจะตก กลายเป็นว่าไปอยู่ในภาวะ ในกรณีถ้าเกิดเขาใช้ตรงนั้นไปที่ตั้งทางทหาร ก็อาจจะเกิดได้รับการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้นะครับ ผมคิดว่าคนไทยทุกคนควรจะทราบ ว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันเป็นปฏิปักษ์ของชาติเรา แล้วท่านเองก็อาจจะได้รับอันตรายถึงบาดเจ็บและเสียชีวิตได้ แม้กระทั่งการข้ามแดนกับระเบิดก็มีจำนวนมาก นะครับท่านก็ต้องระมัดระวังอันนี้ผมเรียนว่าเป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนไม่ควรทำ ในช่วงโดยเฉพาะช่วงเวลานี้ผมคิดว่าไม่ควรทำอย่างยิ่งครับ
ส่วนคนไทยที่อยากกลับเขาก็ยังไม่ได้มีสัญญาณว่าเขาจะเปิดด่านให้คนไทยกลับยังไม่มีแจ้งมา
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับก็ได้รับทางแจ้งจากท่านผู้ช่วยทูตตำรวจประจำสถานทูตไทยในประเทศกัมพูชาแจ้งว่าก็มีคนไทยบางส่วน ที่เดินทางไปแจ้งทางสถานทูตไทยประจำประเทศกัมพูชาว่าอยากกลับประเทศนะครับอันนี้ก็มีบางส่วนครับซึ่งในหนึ่งในนั้นก็อยู่ในคนที่112คนที่มาด้วยครับ